เป็นที่ทราบกันดีว่ากรมสรรพากรออกกฎหมาย Transfer Pricing เพื่อต้องการตรวจสอบบริษัทที่มีความสัมพันธ์กัน มีการเรียกเก็บราคาหรือกำหนดราคากัน ว่าเป็นไปตามราคาที่บริษัทอิสระพึงเรียกเก็บกันหรือไม่ การกำหนดราคานั้นมีหลายวิธี สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Transfer Pricing นะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่ากรมสรรพากรออกกฎหมาย Transfer Pricing เพื่อต้องการตรวจสอบบริษัทที่มีความสัมพันธ์กัน และมีธุรกรรมระหว่างกัน มีการเรียกเก็บราคาหรือกำหนดราคากัน ว่าเป็นไปตามราคาที่บริษัทอิสระพึงเรียกเก็บกันหรือไม่ ทั้งนี้เพื่อที่จะได้สามารถจัดเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะมิได้มีการกำหนดราคาที่มันแตกต่างจากที่บริษัทอิสระพึงเรียกเก็บต่อกันนะฮะซึ่งเป็นอาจจะทำให้เกิดกำไรสุทธิที่ลดลงไป หรือไม่ได้เสียภาษีเป็นต้นนะฮะการกำหนดราคานั้นมีหลายวิธีนะฮะวิธีที่ 1 คือวิธีการเปรียบเทียบราคาที่ไม่ได้ถูกควบคุม หรือ comparable uncontrolled price method โดยเทียบเคียงราคาเฉพาะของสินค้าและบริการ วิธีนี้เป็นวิธีการที่เปรียบเทียบราคาขายของสินค้าหรือบริการโดยตรงนะฮะสินค้าที่จะมาเปรียบเทียบกันนั้นเนี่ยระหว่างบริษัทที่มีความสัมพันธ์กันกับบริษัทอิสระนั้น จะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพลักษณะที่เหมือนกันนะฮะจะใกล้เคียงกันไม่ได้จะต้องเหมือนกันเลย ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าโอกาสที่จะหาอะไรที่มาเปรียบเทียบกันเหมือนกันเนี่ยค่อนข้างยาก บางครั้งอย่างเช่นค่าขนส่ง หรือค่าดูแลเก็บรักษาสินค้าที่ต่างกันก็อาจทำให้ราคาขายต่างกันได้นะคะซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่โอกาสที่จะใช้เนี่ยต้องค่อนข้างบอกว่าค่อนข้างน้อยนะคะวิธีที่ 2 วิธีราคาขายต่อหรือ Resale Price Method เป็นการเทียบเคียงอัตรากำไรขั้นต้นจากการขายต่อ วิธีนี้เหมาะสำหรับธุรกิจที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไป อย่างเช่นกรณีบริษัทที่มีความสัมพันธ์กันนะคะซื้อของจากบริษัทในกลุ่ม แล้วนำไปขายต่อกับบริษัทอิสระ วิธีนี้เป็นวิธีที่เหมาะสมนะคะ 3 วิธีบวกกำไรส่วนเพิ่ม Cost Plus Method เป็นการเทียบเคียงอัตรากำไรส่วนเพิ่มจากต้นทุน วิธีนี้เหมาะสำหรับบริษัทที่มีความสัมพันธ์กัน และมีธุรกรรมระหว่างกัน เช่น กรณีบริษัทแม่นะคะว่าจ้างบริษัทลูกในประเทศไทยทำการผลิตสินค้า แล้วก็ขายกลับไปให้กับบริษัทในกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กัน วิธีนี้เป็นวิธีที่ตอบโจทย์เลยค่ะ ซึ่งสามารถจะดูได้ว่าหลังจากที่มีกำไรสุทธิเนี่ยจากต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไร 4. วิธีกำไรสุทธิที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกรรม หรือ Transaction Net Margin Method เป็นการเทียบเคียงอัตรากำไรสุทธิที่สัมพันธ์กับฐานที่เหมาะสม เช่นต้นทุนขายหรือยอดขายเป็นต้นนะฮะวิธีนี้เป็นวิธีที่แพร่หลาย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยใช้กันเนื่องจากว่าเป็นการเทียบเคียงที่กำไรสุทธินะฮะซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นการ adjust อะไรบางอย่างที่แตกต่างกัน อย่างเช่นรายจ่ายค่าขนส่ง บางบริษัทก็อาจจะไปลงตรงต้นทุนขายนะฮะบางบริษัทก็จะไปลงบัญชีอยู่ในส่วนค่าใช้จ่ายบริหารค่าใช้จ่ายขายและบริหาร ซึ่งหากใช้วิธีนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการ adjust อะไรทั้งสิ้นนะคะ วิธีที่ 5 ค่ะ วิธีแบ่งสรรกำไรของธุรกรรม Transaction Profit Split Method เป็นการเทียบเคียงการปันส่วนผลกำไรหรือขาดทุนที่ได้รับ วิธีนี้เหมาะสำหรับกรณีที่บริษัทในกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กัน มีการร่วมลงทุนในการทำวิจัยพัฒนาหรือ R&D นะคะ เมื่อมีการแบ่งกำไรจากเงินลงทุนที่ต่างคนต่างลงไปแล้วเนี่ยนะคะกำไรส่วนที่เหลือก็จะมาแบ่งปันกันตามหน้าที่งานที่เกิดขึ้น 6 วิธีอื่นๆ เป็นวิธีที่หากทั้ง 5 วิธีไม่เหมาะที่จะนำมาใช้กับธุรกิจแล้ว ก็อาจจะมีวิธีอื่นๆได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีอื่นๆที่จะใช้นั้นจะต้องได้รับอนุมัติจากท่านอธิบดีกรมสรรพากรค่ะ วันนี้ก็ขอลากันแค่นี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็จะได้มาพูดคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ